คลิปนี้เราไปญี่ปุ่นกันนะคะ พลอยพา Mate Carrier 28 นิ้วจาก National Geographic ไปญี่ปุ่นด้วย และนี่คือการรีวิวการใช้งานแบบจัดเต็มค่ะ ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ เราก็จะต้องลากกระเป๋าไปยังสถานีรถไฟค่ะ มีทั้งทางลาดแล้วก็บันไดเลื่อนนะคะ แต่กระเป๋าใบนี้ล้อเขาดีมากๆค่ะ มีถึง 8 ล้อ หมุนได้ 360 องศา ลื่นแล้วก็เงียบ เสียงไม่ดัง ไม่รบกวนใครเลยค่ะ บางสถานีลิฟต์อยู่ไกลนะคะพลอยก็ต้องยกกระเป๋าเดินทางขึ้นบันไดลงบันได แต่ด้วยความที่กระเป๋าเริ่มต้นหนักเพียงแค่ 5.2 กิโลเท่านั้นค่ะ เราก็สามารถที่จะยกได้สบาย แถมยังมีมือจับสองฝั่งยกง่ายมากๆ และเราพากระเป๋าใบนี้นะคะ ไปเที่ยว World Expo Osaka ค่ะ ฝากกระเป๋าได้สบายนะคะ สามารถใส่ช่องฝากกระเป๋าได้ด้วย หลังจากการใช้งานค่ะ กระเป๋ายังสวยอยู่เลยนะคะ เพราะว่าเขาใช้วัสดุโพลีคาร์บอเนต ABS ทนสุดไม่เป็นรอยง่ายๆ และเมื่อเราต้องเดินทางกลับบ้านค่ะ กระเป๋าใบนี้มีเครื่องชั่งน้ำหนักในตัว ไม่ต้องเดา ไม่ต้องลุ้นตอนเช็คอินนะคะ ใครที่อยากได้กระเป๋าเดินทางที่ทน อึด แล้วก็มีความจุเยอะๆนะคะ แนะนำ Mate Carrier 28 นิ้วค่ะ พลอยใช้งานจริงนะคะ บอกเลยค่ะว่ากระเป๋าใบนี้ทนสุดๆ เหมาะกับนักเดินทางมากๆ ที่สำคัญสามารถกันน้ำแล้วก็กันหิมะได้ด้วยนะคะ สามารถหาได้แล้วนะคะที่ National Geographic Flagship Store Central World ชั้น 3 โซนอีเดนนะคะ